ติสรณคมนังนิติตัง
สาธุอมะพันเต
ปานาติปาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ
อาสาตารมณะ
ธัมมา
ปหิทารมณะธัมมาอาสาตาปหิทารมณะธัมมาสนิทาสนะสาปฏิฆา
ธัมมา
อนิทาสนะสาปฏิฆาธัมมาอนิทาสนะปฏิฆาธัมมา
ครับลำดับต่อไป เรียนเชิญนายวิเชียรวิชัย อดีตนายกเทศมนตรีตำบลขามป้อม จุดเทียน จุดธูปเทียนส่องธรรมครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญ นายสมชัยศรีวงศ์นะครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาว่าเหนือนะครับจุดธูปคารวะศพเรียนเชิญครับ
พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกอัญชลีอันติวลังยาจาสา สันติทะสัตตปลาสกาสาติกา
คณะที่ห้า ครอบครัวสุนทรชุน โดยคุณครูสุวรรณา คุณทาริกาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเรียนเชิญครับ คณะที่หกครับ คุณครูวิรชัย คุณหมอสมหวังนันทการนันตการตรงจากจังหวัดร้อยเอ็ดเรียนเชิญครับ คณะที่เก้าผู้อำนวยการพูนศรีเหล็กกล้าและรองผู้อำนวยการอุทัยใจดีเรียนเชิญครับ คณะที่สิบ รองผู้อำนวยการสมสอนจันสุตะเรียนเชิญครับ คณะที่สิบ คณะที่สิบเอ็ดครับองค์การบริหารส่วนตำบลพังเคนเรียนเชิญครับ คณะที่สิบสอง โรงเรียนโป่งเจริญโดยผู้อำนวยการรจนาคำผุย โรงเรียนนาพะเนียงอโดยผู้อำนวยการบุษดีรัตนมูลเรียนเชิญครับ คณะที่สิบสี่ผู้อำนวยการพงษ์วิทย์ถูระวัน อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุญทลิกเรียนเชิญครับ ผู้อำนวยการพงษ์วิทย์ถูระวัน อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุญทลิกเรียนเชิญครับ คณะที่สิบห้า ผู้อำนวยการสุเมธเทียน